สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ยายไลก็ลงมาน้ำโขงเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นยามมอง แต่ว่า อ่าเพิ่นก็ บ่หมาน ชมบรรยากาศน้ำโขงไปนำกัน อยู่ทางทิศใต้นี่ก็สิเป็นอ่าปากป่องสองคอน ถ้ำไหลสองคอนเนาะค่ะเนาะ อ่าจุดที่ยายไลยืนอยู่ตอนนี้ก็เป็นแก่งกระเบานะคะ ก็เป็นจุดหาปลาของชาวประมงอีกจุดหนึ่งที่บ่คือหม้องอื่น เป็นใช้วิธี อ่ายึด ลำไม้ไผ่ทั้งลำยื่นออกไปด้านนอกเนาะ นี่วิธีเพิ่นใช้ก็ได้ วิธีเพิ่นใส่ มาพ้อแต่เพิ่นวิธีเพิ่นใส่ วิธีเพิ่นยามก็ มาบ่ทันเพิ่น ก็ใส่ยากพอสมควรอยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลแรง เบิ่งลักษณะแล้วนี่คือยามยามยากใส่ยาก แต่คือเพิ่นก็ช่ำชองในการที่เพิ่นเคย เคยเฮ็ดเนาะเคย อ่าใส่ มอง เพิ่นก็มีวิธีของเพิ่น โขดหินฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นฝั่งของสปป.ลาว จุดนี้ก็เป็นจุดร่องน้ำแคบอีกจุดหนึ่ง พี่น้องชมยาวๆไปนำกัน โอ้ลมก็แรงลม ย่างลงมาตาม ซอกหินพี่น้อง ก็ลำบากพอสมควรเนาะ ความเป็นธรรมชาติมันก็ งามแบบนี้ละให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน ว้าว เครื่องไม้เครื่องมือการ หาปลาของเพิ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นซ้อนได้พี่น้องนี่ ตักซ้อน บางพื้นที่เพิ่นสิเอิ้น กันสิว่าย่อก็บ่แม่นเนาะอันนี้คือตักซ้อนแหละเป็นซ้อน ขาดเบิดแหละ เพิ่นก็เป็นเครื่องมืออีกหาปลาของเพิ่นอีกแบบหนึ่งเนาะในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้คือตักสอนช่วงน้ำช่วงน้ำลดลงนี่ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มเริ่มปลาสิอพยพใส่หม้องนี่ก็ต้องโสทิ่มโลดนะพี่น้องถ้าไปของไปเกี่ยวอีหยังสักอย่างแล้วเพิ่นก็คือต้องทิ่มเบิ่งวิธีของใส่เชือกอันนี้เพิ่นเก็บขึ้นมาแล้วเนาะอืมน้ำใส น้ำใสไหลแห้งเพิ่นใส่ลูกรอกเนาะเพิ่นสิใส่ลูกรอก อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีของเพิ่นที่เวลาเพิ่นยามมองเนาะเพิ่นสิดึงเขาดึง ดึงมองอ่ายกยกมองขึ้นหรือตาข่ายนั่นแหละเบิ่งเพิ่นโยงไว้พี่น้องจุดนี้น้ำไหลแห้งเมื่อก่อนเพิ่นได้ห้าหกกิโลในตัวเดียวเนาะถามถามประมงเพิ่นแล้วเพิ่นว่าได้ตัวเดียวนี่ก็หกห้าหกกิโลแต่มื้อนี้มาสายเกินเลยบ่ทันเพิ่นเพิ่นขึ้นเมือเบิดเลยเลยพาพี่น้องชมน้ำโขงนี่ล่ะบรรยากาศน้ำโขงอ่าร่องน้ำแคบโขดหินตรงข้ามนี่ก็เป็นโขดหินอ่าฝั่งเพื่อนบ้านเฮาสปป.ลาวนี่ก็คือจุดร่องน้ำแคบเนาะแต่น้ำไหลแห้งพี่น้องไอ้ยา เพิ่นก็สิเฮ็ดตำนานไว้ได้พี่น้อง ตำนานการ พื้นที่ การหาปลาของเพิ่นเนาะ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ทำเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยว พื้นที่ห้วยกระเบา แก่งกระเบา แก่งกะเบา เพิ่นก็ทำเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว คือกันแต่ว่า อ่าก็ขาดงบประมาณเนาะ ก็เลยดำเนินการไป บ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ในด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ